นี่ครับพี่น้องครับเอารถมาจอดข้างนอกนะครับตอนนี้พ่อใหญ่ลี่ก็ปวดหัวแล้วรถออกได้บ่ล่ะพ่อ
ฮะออกได้ออกได้มาสองเทื่อเทื่อนึงไม่ไปนี่
เดินทางยังไงบ้างนี่ใส่แต่เรือ เออเออ
รวมอีกยับออกไปไว้
ครับครับ
ในป่า
ครับครับเอาเดี๋ยวปั่นพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน ว่ามองนี่คือคือสุดทางแล้วนะครับใช่แล้วพ่อแหลม พ่อพาพี่น้องมาเบิ่งอันอันนี้ก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำว่ามันฮอดไสนะพ่อ <coughs> นะครับเดี๋ยว ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทางหลังให้ดูหน่อยว่าที่โอ้เพิ่นลงมาซอยก่อนครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เพิ่นเข้ามาฮอดก่อนนะครับหน่วยงานของเพิ่นนะครับเพิ่นลงมาลงพื้นที่ก่อนแล้วนะครับ ครับ อันนั้นรถยายจืนกับรถไอ้ยายเพิงนะครับผมกำลังถอยลงมานะครับ เข้ามาบ้านพ่อใหญ่ลี่นะครับมาเบิ่งน้ำกันว่าน้ำฮอดใสแล้วนะพี่น้องเด้อนะครับแล้วทีมงานกู้ภัยยังไงก็ประสานมาด้วยนะครับ นะครับทีมงานกู้ภัยที่อยากจะเข้ามาจุดนี้นะครับผมบ้าน นะครับบ้านโน่นทอนถ้อยนะครับหมู่สิบเอ็ดนะครับ ตำบลเลิงไต่อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม นะครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำ ท่วม สัญจรบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับรถเข้ามาบ่ได้แล้ว นะครับ รถเข้ามาบ่ได้แล้ว อันนี้รถ รถอันทีมงานเพิ่นเอามาให้วังหันนะครับทีมงาน คือสิเป็นสสนั่นแหละครับนะครับเพิ่นเอามาให้วังหันนะครับเพิ่นมา ก่อนหมู่เลยนะครับแต่ว่ากู้ภัยบ่ทันได้มาฮอดดอก นะครับทีมงานกู้ภัยเฮาเข้ามาบ่ทันฮอดตอนนี้นะครับเพราะว่ามันหลายพื้นที่นะครับพี่น้องมันหลายพื้นที่น้ำท่วมหลายหม่อง นะครับ แต่ว่าอาจสิเข้ามาแม่ยายหมอน สวัสดีครับแม่ยายหมอน อุ้ย เบิ่งตี้ล่ะ แม่ยายหมอนเล่ากัน เอาใส่เรือเอานะครับ เอ้ยจืดนะจืดตรงเลยจืด ถอยดากเข้าไปเลย
โอ้ยกินได้ขี้ที่ประตูตัวไม่กินนะ
พ่อพ่อพ่อ มันเข้ามามือใดก่อนน้ำ
เอามือขึ้นนี่ตีสาม
เข้ามาขึ้นเข้ามาขึ้นตีสามเนาะ
มันล่นตีสามมือขึ้นนี่
โอ้นี่ครับสัญจรใส่เรือเลย
ดีเด้อรถออกมาท่าน
ใส่เรือสัญจรเอาได้พี่น้องเลย
เงื่อนคอยถ้าอยากเห็นก็คือขี่เรืออย่างเดียว
อ๋อ
จังไดจังไดหนูสิไปได้ขี่เรือไปไว้นี่นะ อย่าเรือล่ม
เสได้ประสานงานทีมกู้ภัยให้เอาเรือมานำแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าทีมกู้ภัยของ ทีมจานร้อยทีมนี่ก็เพิ่นก็ซอยหา หาซอยซอยน้ำท่วมคือกันอยู่แต่ว่าหัง ตอนนี้
บ่กล้าขี่เรือ
บ่ทันได้ฮู้ข่าวทางบ้านนี่นะครับเพราะว่าน้ำหัวตะเข้ามาขึ้นนี่พี่น้องนะครับก็เลย บ่อันนี้บันไดนะครับบ่ท่านได้ฮู้จักหลายบันไดนะครับเรื่องจากว่าหัวแต่หูนะครับตอนนี้นะครับน้ำขึ้นมาอันนี้ทางเข้าบ้านนี่พี่น้องนี่ถูกตัดขาดถูกตัดขาดแล้วทางเส้นนี้หมุนเข้าไปว่างหันนี้
ก็คือเรียบร้อยนะน้ำหุ่มแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
อยู่ตารางข่อยบ่เพียงนี่
ครับ
ตารางเฮียน
ตารางเจ้า
เอ
ย่าอยู่ไสบัดนี้
ย้ายเอาหนีไปไว้แต่พุ่นทั้งน้ำบ้าน
โอ้ยายเฒ่าอ่ะ
ย้ายเถ่า
ยายเฒ่าออกไปแล้วใครอยู่ใครอยู่เอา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 
เขาไปเอาปอม
ไม่ใช่หมอนสิบ้าพ่อแหลมเข้าไปพุ่นติ
มีอยู่น้ำแม่หมอนมีอยู่
สิพาเรา สิพาเรากลางหนังอยู่แล้วนี่แหละ
โอ้กลางดังโอ้ยมาซอยน้ำท่วมมากลางดังซ้ำบัดนี้เอาเอาเอาสมผลอย่างมาอยู่ดอก
เราก็มาซอยป่าไหม
เบื้องต้นมาหาแนวกินก่อนวะ
เราสิมาซอยน้ำท่วมแต่ว่าเรามาซอยป่าเพราะว่าป่าย่านป่าตายน้ำ
อ่าอ่า ครับครับ เอ
เราเลยเดี๋ยวมันถึงมาไปทั้งโคก
อ ครับผม
เราใจบุญมาเพื่อแหลมแล้วว่า
เออเอาเอาเอา
ข่อยสิมาซอยน้ำท่วมแต่ว่าข่อยซอยเหลือป่าคอน
เออ
เพราะว่าคนเอาตัวรอดแต่ป่ามันเดียวตัวบ่รอดเราเสียขึ้นมาไปทั้งโคก
ครับครับ
เอามาซอยป่าก่อน
ไอ้เนี่ยแหลมมัน
แต่ว่าที่ไหนเนี่ยไม่ใช่หมอนเจ้าเบิ่งให้ดีนะพญาแหลมเจ้า
เออ
เดี๋ยวต้องรับผิดชอบ
อายุเจ็ดสิบสองปี
บ่เลิกดอกบ่เลิกดอกบ่เลิกดอกพูดน่ะเตรียมไปแล้วเรื่องด่างเรื่องหยัง
แต่ว่าขันว่าไปเล่าปฏิว่าประมาทลูกเนี่ยกับลูกน้ำ
ไม่ใช่หมอนสิผ้าลุง
ลูกน้ำอุบลรัตน์
นี่ตีเมียเล่า
เออ
เออนี่แหละ
นี่แหละไม่ใช่นุ่ยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีโอ้
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ครับถ้าก้อนนี่เป็นผู้ช่วยฝ่ายการเดินนี่แล้วเป็นผู้ใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ซอยไปนี่สวัสดีครับครับ
นี่แหละ
ครับพ่อครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านพื้นที่นี่แหละ
เออพอดีละสิได้ประสานกับเพิ่นเทื่อ
ได้กี่เป็น
นี่มูลนิธิ
ผู้ช่วยพ่อใหญ่นี่แหละได้กี่สมัยกี่บัดนี้ผม
ครับครับ ครับ
เลยขึ้นมาเป็นเอง
อาทิบริจาคของ
ครับพ่อ
แทนเล่า
คือเอาเบอร์เพิ่นไว้โทรมาหาเพิ่น
ครับพ่อครับ เพราะว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดแต่มีและสีหันล่ะ
อ่าอ่าอันนี้คือพ่อผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
งานผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนเป็นผู้ช่วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิประสานกับเพิ่นหลังไม่เอาดอก
เออหลังไม่ประสานคือเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้
ครับสิ
ยังจะมาแจกสิ่งแจกของคือเบอร์โทรบอกเรา
ครับครับสิประสานกับเพิ่นหลังไม่เพราะว่ากลุ่มหมู่ผมมันเป็นกลุ่มกู้ภัยกลุ่มมูลนิธินะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังใดสิประสานกับถ้าพ่อเราเอา
นี่ไปเอาป้อมอยู่นี่
นะครับนี่ครับเป็นว่าการเดินทางก็ต้องใส่เรือจังซี่พี่น้องครับเพิ่นเอาเรือเข้าไปแล้วสิเนื่องจากว่ารถใส่บ่ได้ครับพี่น้องก็เลยใส่แต่เรือนี่ล่ะแม่ยายหมอนก็เตรียมการแล้ว
เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่แหลมแล้วก็บุรีกูจออยู่สิพ่อไปซอยป่า
เออ
เพราะว่าเรา
บอกง่ายๆคือเขียวผมมานะมันเป็นอย่างนี้สิไปหาปลาซะเด้อนี่ได้ยินพญาลีว่าปลาขึ้นหลายแล้ว
เอามือเศร้านี่เขาจะพดจนวิ่งนี่มันนี่น้ำไม่ไม่เบ้ย
โอ้ เขาเจ้าหาปลาเมื่อเช้าน่ะ
มือเศร้านี่เราดังกลางเต็มไปหมดนี่
ปลาเถอะ
เจ้าคือบ่ใส่เสื้อชูชีพ ถ้าตกน้ำเฮ็ดไง
ฮะ
ตกน้ำจะลืมเฮียแล้ว
โอ้ น้ำตื้นอยู่สันละวันนี้เขาเจ้าใส่ด่างเป็นป้อมเป็นป้อมอยู่นั่นเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปพาเราไป
ไปแล้ว
ใส่คุ้มไปเลย
เฮ้ยเหลี่ยม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
เราแคมหาปลาเนาะ
คันมีเรือล่มนี่แม่เอ้ย
อยู่แต่ว่ามันแคมร้อยน้ำ
คันมีเรือล่มเนี่ยเอาเรือล่มออกเลยเฮา เนี่ยขี่เรือล่มมันสิแก้วเลยเนี่ยไปแล้วครับพ่อแหลมไปแล้ว
ใส่เพลงสี่ก็ได้นี่น้ำ
นี่เพิ่นมาแจกหมด
โอ้ยมีแต่ปลอมม่วงตัวนั้นน่ะมีแต่ปลอมด่างเบิดเลยน่ะ เขาเจ้าใส่หลายเนาะพ่อเนาะทางนี้เนาะ
เบื่อเบื่อแต่ตัวน้องเขาเจ้าใส่เลย
โอ้ บ่แต่น้ำเข้ามาว่าซั่นเถอะ
ใส่เลย
โอ้ยพุ่นน่ะมีตั้งแต่ด่างพี่น้องครับเต็มที่อยู่พุ่นน่ะ
มันมีบ่อป่าอยู่
ครับ
เขาเจ้าเอาบ่ได้
พ่อใหญ่แหลมก็เลยห่าวครับพี่น้องครับตอนนี้พ่อใหญ่แหลมเล่าห่าวเราสิมาหาปลา
แสดงว่าพ่อใหญ่แหลมแล้ว
ว่าสิไปบ้านพ่อใหญ่ลี่นั่นล่ะมันเข้าไปบ่ได้นะครับพี่น้องก็เลยมาจอดรถอยู่พี่มาโซกันอยู่พี่ล่ะนะครับพ่อใหญ่ลี่เราก็ออกมาหาอยู่พี่นะครับกับพี่น้องบ้านเพิ่นกำลังรับของแจกกำลังรับน้ำรับ อันนี้ก้อนชุดแรกนะครับชุดแรกยังเบาๆนะครับผมตอนนี้คือว่า เข้ามาเบื้องต้นนะครับก็เป็นทีมของเพิ่นวังหันนั่นละนะครับเห็นในคลิปเล็กๆน้อยๆวังหันนะพี่น้องครับนี่คือเบื้องต้นนะครับแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวอาจารย์เราสิ สิคุยกับผู้ใหญ่บ้านมันอยู่นะครับเรื่องทางมูลนิธิสิเข้ามานะครับหรือว่าสิเปลี่ยนทางด้าน อ่าเทื่อเพิ่นอยากว่าแจกทั้งพี่น้ำนะครับ เดี๋ยวสิปรึกษาทั้งพุ่นทั้งพี่น้ำนะครับผมทั้งพระอาจารย์น้ำเนี่ย นะครับขันเพิ่นมี ของแจกยังเหลือนะครับสิประสานมาทางบ้านพ่อใหญ่ลี่น้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ กะเดือดร้อนแล้วครับน้ำขึ้นมาคักแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่งเฮือนหลังนั้นก็เข้าไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง อันนี้เหลือแต่ทางเส้นนี้ทางเส้นนี้มันเป็นทางสูงครับทางคลอง นะครับแต่ว่าทางทางเส้นนี้เข้าไปหมู่บ้านนะครับนี่ตัดขาดไปเลยครับฮอดวัดพุ่น นะครับพุ่น ถ่วมเบิดตีบเลยนะครับเป็นให้หน้าไปเลยเดี๋ยวยางเบิ่งทั้งปีก่อนพี่น้อง สไลด์จืนไปจอดรถใส่แล้วเนาะไอ้จืนเนาะ ไอ้จืนกับยายเพิ่งไปจอดรถใส่แล้วเนาะคือออกไปเลยล่ะบ่ เบิ่งสถานการณ์แล้วสงสัยสิออกไปเลยล่ะติ เพ่ครับพี่น้องครับขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับพี่น้อง ปกตินี่เป็นไฮหน้า นะครับเป็นกันคู่นี่เป็นไฮหน้าครับปกตินี่ เพิ่นขึ้นมาฮอดพี่ พี่บอกมองภาคมองเศร้านั่นรถจอดใส่ละพ่อ โอ้ยนอนลำบากแล้วครับความลำบากเขามาเยือนพ่อใหญ่ลี่แล้วครับรวมนี่เอาจะได้กระทรวงกำลังแรงใจพ่อใหญ่ลี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่พี่ละ
ขอบคุณหลาย
บ่มีหมองพักหมองเศร้ากะกลางเต็นท์เอาอยู่ทั้งพี่ละนะครับ
ๆหลังเต็นท์พนังนี่ละ
เขตหอดเฮือนก็ขี่เรือเข้าไปเบิ่งเอา นะครับ นี่ ปกติหมองนี่สิเป็นให้หน้า นะครับตอนนี้น้ำขึ้นมาเบิดเลยพี่น้องคนน่ะท่วมตีบท่วมแดนคือว่านั่นแหละคือเพิ่นว่าน้ำหัวตะเขา นี่ครับห้อยเขาเจ้าไปใส่ดัง บางทีละปลาหน่อยบ่อนจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มหนีพ่อแหลมกัด เขียวมานะก็สิมาหาปลาจะได้ผลครับเห็นหลังคาทางปุ่น หลังคาวัด พี่น้องเขาเจ้าก็หาปลาสักนั้นครับตั้งนี้นะครับเพิ่นว่าน้ำขึ้นมาใหม่ปลากำลังห่าวเพิ่นก็เลยพากันใส่ด่างเต็มเบิดแล้วครับเพิ่นเป็นขาวๆอยู่มีแต่ด่างเนี่ย นะครับ เพิ่นใส่ด่างเพิ่นก็สิออกไปพุ่น อ้าวมาอยู่นี่ตัวนี้นึกว่าไปฮอดไสละ เริ่มต้นอยู่นี่บ่พ่อ นั่นไปแล้วครับพี่น้องครับอีพ่อแหลมใส่ไปแล้ว ใครอยู่ดอกมันบ่มีลมมื้อนี้ <laughs> แก่มือนะพ่อเนาะ มื้อนั้นมันล่มหลายมื้อนี้บ่มีลมดอกพ่อ เอาไปแล้วครับพ่อแหลมกับแม่ใหญ่หมอน นะครับกำลัง ใส่ด่างไปนะครับ โอ้ยตะลิโตนเงินอยู่ในบนพี่น้องครับเขาบ่ได้เลยนะครับ โอ้ยจักสิลงปองได้วิ่งปองลงพี่น้องครับมีแต่น้ำ ปานแม่น้ำมาโลดบาดนี่ จากให้หน้าดีๆกลายเป็นแม่น้ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวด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  เอาเอาโอเคคลิปนี้เอาซับนี่ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวจะไหนติดตามคลิปต่อไป น้ำท่วมบ้านพ่อใหญ่ลี่พี่น้องครับคลิปนี้ มาเยี่ยมมายามเพิ่นน้ำนะครับต่างผ้าพ่อแหลมมา หาปูหาปลาพร้อมนะครับเดี๋ยวจังไหนหน่วยงาน ต่างๆเพิ่นคงสิเข้ามานะครับยื่นมือเข้ามาทางพี่นะครับพี่น้องเอาส่งกำลังแรงใจพ่อใหญ่ลี่ น้ำกันนะครับแม่ใหญ่หมอนนะครับรวมไปถึงทุกครอบครัวที่อยู่ตรงนี้ที่โดน ผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับผู้ประสบภัยตรงนี้นะครับส่งกำลังแรงใจไปพี่น้องทั้งนี้น้ำเด้อครับเด้อนะครับ อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมพี่น้องครับเอา ขออนุญาตซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ